ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับเนี่ย
ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไง
ก็มันไปที่อื่น <chuckles> มันไม่อย่างงี้อะค่ะ
มันไปที่อื่นแล้วมันเป็นไม่ได้อย่างนี้คือยังไงความต่างยังไง
มันไม่ได้อย่าง มัน เนี่ย อันเนี้ย ที่พอคนเขาเห็นเขาก็บอกว่า "อุ๊ย ไปตัดที่ไหนดีจัง ดีจัง" ไม่มี คราวก่อนนี้ตัดจากที่ไหนเขาก็เงียบๆ
เงียบเงียบคือยังไง
อืม ก็เงียบไม่ชมเลยอะค่ะมัน
ไม่ชื่นไม่ชมคือหมายความว่าตัดผมแล้วอ่ะกลับบ้านไปเนี่ยเพื่อนๆคนข้างบ้านโนในซอยคนในหมู่บ้าน
ใช่ๆ
ลูกแม้กระทั่งลูกคนในครอบครัวก็จะไม่ทักเลย
ใช่พอเห็นจะบอกว่า "โอ๊ย แบบดีอะ ไปตัดที่ไหนมาดีจังเลย
เหรอ
" ค่ะ
อ๋อคือตัดกับช่างใหญ่ไม่ได้รับคำชม
ใช่
ตัดกับที่อื่นไม่ได้รับคำชม
เฉยๆ
เฉยหมดเลยเมินหน้าหนี
ติก็ไม่ติเลยไม่รู้มันเป็นยังไงคะแต่เราก็
ตีก็ไม่ตี ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
มันก็รู้เอง เราไม่สบาย ใจ
<laughs> กุ้ม
<chuckles> ใช่
โอ้เนี่ยนะความทุกข์ของคนสวความทุกข์คนแก่
จริง จริงค่ะ
ไม่มีคนชมก็กุ้มนะ แล้วตัดผมกับช่างใหญ่ไปได้มีคนชมไหม
มีคนชมอะไรของช่าง
ก็ชมว่ายังไงบ้างอ่ะ
เขาชมว่า "สวย ไปตัดที่ไหนอย่างงี้
อ๋อช่างใหญ่รอดแล้ววันนี้
" ค่ะ
<laughs>
แต่ก่อนตัดแล้วมันไม่สบายใจอะ ตัดแล้วก็
แล้วตัดที่อื่นนี่สบายใจไหม
มันไม่สบายใจ
เหรอ
แล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหน
อืม
พอ มันก็ไปช่างเดิมอีก มันก็เหมือนเดิมอีก
<laughs> เจอเดิม เหมือนเดิมอีก
ใช่
เอาเป็นว่า ตัดกับช่างใหญ่แล้วสบายใจก็ขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ความสบายใจก็ต้องออกไปหาที่บ้านนะออกไปหานอกบ้านกัน
โอ้ย ค่ะ ขอให้ร่ำรวยขึ้นอีก ทั้งใจบุญทั้งอะไรเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ไปแชร์ให้ช่างใหญ่ด้วยนะ ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับจุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับถ้าออกประตู 3 จะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะ ตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับ ให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา